แต่หมุนหมดครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมพาแห้วนะครับ
ตัวอย่าง นี้
โอ้ยกล้องมืด วันนี้ถ้าเกิดขอไม่เสียงถ้าเกิดมีเสียงซ่าๆที่ไหนก็ขอโทษนะครับพอดีกล้องกับไมค์ไม่ค่อยดี
เออ
ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยพี่เจ๊
วันนี้มา test action เหยื่อครับขอวางกล้องก่อน ห่างบ้านใครก็ไม่รู้ครับ อาจจะมีเสียงซ่าๆนะครับ ขอโทษครับ
ไปเร็ว
หรืออาจจะไม่มีเสียงก็ได้นะแต่ ใช้เหยื่อไอ้แจ็คครับ ว้าย
ไม่เหยียบทิ้งนะครับผมไม่เหยียบทิ้ง แต่ลงให้อืม อัดคลิปอยู่พี่
อัดคลิปอยู่ อัดใหม่
กำลังจะ โอ้
อัดใหม่
ย อัดแล้วเหรอ
อัดแล้วอัดแล้ว
แล้วกล่อง
อือฮึเอากล้อง ขออภัยเสียงซ่านะครับ ขอโทษอีกรอบตีไม่ไปครับผมสายมันพันกัน
โอ้ยพี่สาย
อุ้ย
ตีให้ระวังเลยเหยื่อจังอ้าวเหี้ยเอ้ยไม่ไม่ทำไม่ออก แล้วโจ้นี้ เชื่อไปเลยเข้าไปเลย รถรถรถ นี่ครับหมายหมายหมายน้ำขังจริงๆนะครับทุกคน
ไม่มีปลาครับหมายน้ำขัง
โอ้ยเรามาเทสเหยื่อเฉยๆ
เผื่อ เราได้ไปตกจริงก็เทสไว้ก่อน ทุกคนครับสายผมพันครับ
โอ้ย
ยังไม่ทันตีก็พันแล้วครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ้าวเหยื่อหาย
โอ้ตีฝั่งโค้งทุกคน ตอนตอนนี้อาจจะยังไม่ไม่ได้ตัดต่อนะพอดีเด็กอยู่
แต่ต่อไม่เป็นครับ ยังอัดอยู่ นี่ครับหมัดน้ำขังของแท้ครับ เห็นไหมครับ คนยังปั่นจักรยานไปได้ครับทุกคน
เฮ้ย
เลิศ มาลองตีครับ
เฮ้ยทุกคนปลากินปลากิน เฮ้ย
ไม่มีปลาแทนไม่มีปลา
โอ้
ท่านได้อยู่เนาะ อาจจะไม่เห็นเหยื่อนะครับ
โอ้ยเจ็บ
เพราะกล้องอยู่สูง
มันตีภาษาอะไรไม่รู้ โอ้แต่ที่
ผมขออนุญาตปรับมุมกล้อง
อาจจะเห็นเหยื่อแล้วก็
เออ
หนึ่งนาทีแล้วไม่ใช่
เออ
ปลา
เห็นนะครับ ถ้าเกิดไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ เป็นยังยังเป็นช่องเล็กๆครับ ยังไม่ได้ใหญ่โตเลยมาก ไม่มีตากล้องไม่มี เฮะอะไรเลย
โอเค เสียงเด็กก็มี นี่เสียงอะไร
ใช้เป็นไอ้แจ็คนะครับ
เหยื่อเหยื่อ
แจ็คฟันเหลือง
อ๋อพอดีไม่มีอะไรทำอืม เปลี่ยนจะชวนเยอะแยะ เยอะแยะที่เราสองคน อ๋อ
แล้ว
โอ้ยเหี้ยตกใจหมด
เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกมนะครับ ผมน่าจะเลิกทำแล้ว
ไม่เชื่อเผยหมดแล้ว
เกี่ยวกับเกมผมน่าจะเลิกทำแล้วครับ
อุ้ย
น่าจะหา
ปลา ปลาเยอะ
น่าจะเป็นมาตกปลาแทน
ไม่ใช่ปลา เอาเกือบได้ละ
ผมน่าจะเป็นมาตกปลาแทนแทนเนี่ย
ละละ ขอขอไม่ได้ พูดคำหยาบ
น่าจะ น่าจะมาตกปลาแทนแทนเล่นเกมแล้ว
แทนเอามาหน่อย
ถ้าเกิดผมพูดซ้ำขออภัยด้วย
ไม่ถึงนี่ เปิดเปิด เฮ้ยอะไร
ไม่แน่ใจว่าอันนี้กี่นาทีแล้ว
ทำไม่ได้
อาจเป็นคลิป short หรือไม่ก็
นี่มันต้องเอาตรงเหยื่อนี่
ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิป short หรือกลายเป็นนี้แล้วกลายเป็นคลิปยาว
โอ้ขยับอันนี้ไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดเราโตถ้าเกิดช่องเราโตขึ้นเราจะลงทุนครับ ทุกคนจะได้เห็นดีกว่านี้หน่อย
ยังไง พี่ซีอย่างเดียว พี่ซีทำให้หน่อยได้ไหม
อ้าว มึงครับ
อันนี้ผมแก้ไม่ได้เดี๋ยวดู
มีน้อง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 ที่ตกปลาด้วยมันพันกัน
มาเปลี่ยนคนตีครับ
ไม่ต้องตกเตียงเตียงไม่ต้อง
เออ ดูแล้ว
ขออนุญาตวางคันไว้นะครับ
อย่าอย่าพักเดี๋ยวมันตกสามคน
ถ้าเกิด เว้ยตัวอะไรเนี่ย เอ้ย ไปไม่ต้องดูสาย
เออเดี๋ยว
มา เอามึงมึงแกะออกสิ
เอา
มึงย่างไง มึงออกไปก่อนกูไม่ทันนะเอาคันนะ
ไม่ได้
เอาคันนะ
มาพี่ มาทำแสง
บุ้ยถือไว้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 
เอ้า พี่ เดี๋ยวผมไปตีนู่นเลยนะ พี่ พี่ พี่มันมีคนคิดอยู่
ไม่รู้
ไม่ใช่ พี่ซีเปิดวิดีโออยู่ปะเนี่ยพี่
เปิดดู
กี่นาทีแล้ว
ไม่รู้พี่ตั้ง
เสื้อเสื้อผมมันชอบไอเนี่ยสามสิบ สามสิบกว่าเองน่ะพี่ผมมีตู้น้อย
เอาไหมพ่อพี่แก้อันนี้พี่แก้ไม่เป็น อันนี้พี่แก้ไม่ได้ละ
ตกกันกัน เดี๋ยวก่อนอย่าอย่าจับตรงปลายดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นแป๊บนึง
พลิกกล้องอีกรอบครับ
ต้องมีคนบางคนต้องยอมตัดอ่ะใช่ไหมต้อง
แอคชั่น กล้องไม่โฟกัสอะ
ไม่เอา ไป
เฮ้อขัดใจนะนะหลายคนก็ขอโทษนะครับ
ไม่ได้เหรอแหม ไม่ใช่ถ่ายเอง
ขัดใจนะนะหลายคนก็ขอโทษด้วยนะโอ้ขอโทษเลยครับ เออคือผมว่าคลิปนี้ขอโทษทั้งทั้งคลิปอะใช่ไหมครับขอโทษทั้งคลิป
ผมเนี่ยนะ มัน
เดี๋ยวข้างหน้าผมลองใช้พิมพ์ลองลองใช้เหยื่อหางขาดดู โอ้ยเสียงดังอ่ะ โอ้ยลอกไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวจะไถมันหลวมไปหน่อย ไม่ไปโอ้โห ถ้าขัดใจเซียนคนไหนก็ขอโทษนะครับ นะ นะครับเนาะ ทำมาคดแล้วเนาะ ไข่ลงน้ำแล้ว บางครั้งเราก็ไปตกคลองบ้างครับแต่ส่วนมากก็ไม่ตกน้ำของ ยังออกไกลๆไม่ค่อยได้ นี่ก็ออกได้ครับแต่ที่จะออกง่าย โอ้ปลาหนีอะน่าจะทรงนะ โอ้ยโอ้โห ทำไมทำไมหางมันกระดอก กระดอก เสียงไม่ค่อยดังนะครับเสียงก็จะซ่าๆหน่อย ก็ ผมต้องตะโกนพูดไหมเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหม เฮ้ย ปลาหนีมาแล้ว แต่ข้างหน้าผมนั่งเรือไปตกบ้างนั่งเรือรับรอบ ไปไหนแล้ว ทำไมเห็นอ่ะ
ฮะ โอ้ย พี่พี่ไม่ได้พูดเลยเลยเหรอ
พูด
พี่พูดอะไร อย่าเกิน
เดี๋ยวดูกินเตะของน้องผมครับน้องแถวบ้านไม่ใช่น้องแท้ ต้องย้ำไว้ก่อน
ทีวีดำมารู้จัก
น้องแท้ๆผมยังตกปลาไม่เป็นเลย
ฮะใคร
ไอ้จิมจิมไง
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ลาบูบู โอ้ยน้องไปแล้ว น้องเจอหมา น้องเจอหมาไปเลยหนีกระเจิงครับ เจอหมาไปแล้ว หนีแนบไปเลย น้องกลัวหมาเนาะ ห้ามกันไม่ได้
เอ๊ะหมามา หมามา
มีน้องอีกคนมาแล้ว
เหี้ย
กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้มาสามตัวเลย ตีกันแล้วจังหวะนี้ตีกันแล้ว
ว้าวรีบทำก่อน
ตีแล้ว ตีแล้วโอ้ย ตีกันอีกแล้ว กล้องอาจจะมัวนิดนึงครับอาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวมาหาซื้อกล้องมาใหม่เลย ใช้กล้องโทรศัพท์ครับไม่ได้ใช้กล้อง
พี่ซีของผมไม่ใช้แท็บเล็ตแล้วนะ
ใช้อะไร
ใช้อย่างอื่น
พูดเลย
เอ้ยผมผมไม่เปิดแล้วนะเผื่อเผื่อไม่ร่วงเลย
เดี๋ยวขอพ่อซื้อกล้องเอาแล้วกันกล้องโกโปรมา
พี่ซีค่อยซื้อกล้องแบบพี่เน็กก็ได้นะ
กล้องโกโปรถ่ายโคตรชัดอะ
เอออ่าตอนโตก็ได้นะพี่
เฮ้ย
ทำไมเสียงเป็นแบบนี้
ดูเหยื่อน้องผมครับเหยื่อพิมพ์ขาดเฮ้ยพิมพ์พิมพ์ปกติ
พี่ซีพี่ซี ไม่เล่นน้ำไอ้นี้อีกแล้วนะเดี๋ยวลื่นเนี่ยเหมือนตอนเย็นนั้นอ่ะ พี่เปิดคลิปอยู่ปะเนี่ย โอ้โห
อย่าถามเยอะ พี่ทำเป็นคลิปยาวเลยคลิปช็อตไม่เอาแล้วคลิปยาวคลิปยาวเลย
ฮะ พี่จะเอาคลิปยาวเหรอ
โอ้ทรงนี้โอ้คลิปสั้นก็ เป็นไปไม่ได้อะ
คลิปยาว